สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับต้นอ้ออีกแล้วนะคะ ทางช่องอ้อค่ะ วันนี้นะคะอ้อจะพาลูกค้านะคะมาชมรถนะคะที่เตรียมจะส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะคะ ซึ่งจะมี รถที่จะส่งมอบนะคะ จะเป็นตัว Rocco นะคะวันนี้เลย จัดเต็มเลยค่ะ อุปกรณ์ตกแต่งของแท้ทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะสำหรับอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ คันนี้นะคะติดตั้งเพิ่มเติมก็คือจะมีในส่วนของราวหลังคานะคะ ฟิล์มเซรามิกรอบคันนะคะ ด้านหน้า 60 นะคะ รอบคันก็ 60 นะคะมาพร้อมกับกันสาดข้างนะคะ เบ้ารองมือเปิดแบบเคฟลาร์นะคะ ฝาถังน้ำมันนะคะ เปลี่ยนเหมือนกันนะคะ ให้ดูแบบดุดันเท่มากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนด้านท้ายนะคะ เพิ่มในส่วนของ ฝาครอบท้ายกระบะมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ แต่งให้พิเศษเลยนะคะ จะได้ดูแบบดูเท่นะคะ นี่จะเป็นด้านท้ายนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ส่วนภายในของตัวรถนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับจอทัชสกรีนนะคะ เบาะหนังนะคะ ไฟด้านข้างประตูนะคะ ค่ะทั้งหมดนี้นะคะเราได้ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกมาก็จะสวยงามมากๆแบบนี้เลยนะคะ รถสวยลูกค้าเห็นแล้วประทับใจก็คือความสุขของเซลล์นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นอ้อยังมีให้ลูกค้าทุกๆเดือนนะคะณตอนนี้นะคะยังมีโปรในเรื่องของดอกเบี้ยศูนย์นะคะ หรือดาวน์เริ่มต้น 0% นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถาม หรือสามารถเข้ามาหาอ้อที่โตโยต้านครธนสาขาบางบ่อได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ